สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องสะใภ้ออสเตรียผัวแกเมียสาวเนาะ วันนี้มาคุยกันนะคะ ไม่มีภาพวิวมาให้เพื่อนๆเนาะ บีทำวิดีโอมาทั้งหมดก็ประมาณ 15 วิดีโอนะคะ ทีนี้ EP ที่ 11 อ่ะมันไม่ออกมาสักที เพราะว่า บีก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะว่า ก่อนที่บีจะไปให้คีโมเนาะ มันเรื่องราวมันเป็นมายังไงเนาะก็คือว่า ประมาณ EP ที่ 4 ที่ 5 ใช่ไหมคะ ที่บี มาคุยกับเพื่อนๆเนาะเกี่ยวกับเอกสารเนาะว่าการขอวีซ่า การขออยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นยังไง บีก็มาเจอก้อนเนื้อที่ตรงคอนะคะ ตรงนี้เนาะมันมาขึ้นตรงนี้นะคะ ทีนี้บีกับแฟนก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วก็ได้ตรวจพบว่ามันเป็นเนื้องอกขึ้นมาตรงนี้ ทีนี้ก็เลยพากัน ไปหาหมอนะคะ หมอก็ให้ยามาทาน แต่ว่าทีนี้ รักษาเลยไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นบีกำลังทำเอกสารเนาะมันยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าบีรักษาเองมันก็จะใช้เงินจำนวนเยอะมาก บีก็ต้องแบบว่า รอให้เอกสารของบีเสร็จเนาะ ก็ถึงจะได้มาใช้แบบสิทธิ์เหมือน 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะ ทีนี้ก็พอเอกสารเสร็จแล้ว บีก็ไปหาหมอเนาะหมอเขาก็ให้ยามาทานก่อนที่เอกสารมันจะเสร็จก็คือที่แรกอะ่ะหมอเขาจะให้คีโมเลย แต่ว่า เนื่องด้วยว่าเอกสารมันไม่เสร็จใช่ไหมคะ มันก็เลยให้ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเสียเงินเองมันเป็นเงินเยอะบีไม่มีเงินเสียตรงนั้นเนาะ บีก็เลยโอเครอพอเอกสารของบีเสร็จใช่ไหมคะบีก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งเนาะ ภายบีรู้สึกว่าบีจะไปวันศุกร์เนี่ยแหละค่ะวันจันทร์เขาก็นัดให้คีโม ก็ช็อกนะเพื่อนๆ แบบว่ามัน คือมันให้เร็วไงคะมันให้เร็วเนาะเราก็รู้สึกแบบว่า อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกช็อกไปอยู่ค่ะช่วงหนึ่ง ก็เลยว่าทีแรกว่าจะเลิกทำวิดีโอเนาะ ทีนี้ ก็เลยมาคุยกันกับแฟนว่า โอเค อยากจะ เขาเรียกอะไรให้กำลังใจนะคะ คนที่ป่วยเนาะเพราะว่าการที่เราป่วยเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าแบบ จะตายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้เพื่อนๆคิดบวกเนาะแล้วก็บีก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าการให้คีโม การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่า จะได้แบบว่า เป็นกำลังใจให้คนที่ป่วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปเนาะเราก็เลยตกลงว่าจะทำวิดีโอต่อ <laughs> นะคะ ยังไงก็ ติดตามช่องของบีด้วยนะคะฝากกดไลค์
Nach 200 Metern, Sie haben Ihren Zielort erreicht.
กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องของบีด้วยเนาะ เดี๋ยวบีก็จะมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะคะ หลายๆอย่างเนาะในการทำวิดีโอของบี
Sie haben Ihren Zielort erreicht.
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือแค่อยากจะมาคุยกันเนาะอะไร คุยกันว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ป่วยด้วยนะคะ ยังไงบีก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะในการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามช่องของบีด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าๆนะคะบีจะ เอาภาพสวยๆนะมาฝากเพื่อนๆเนาะ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ก็พากันเดินทางมาหาเพื่อนเนาะก็พากันขับรถมาก็เรื่อยๆ วิวสวยนะคะ ก็เลยว่าโอเค จะทำวิดีโอมาคุยกันกับเพื่อนๆเนาะ ส่วนวิดีโอที่บีทำไปแล้วยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะมีติดขัดในเรื่องของเสียงที่เบาเนาะ ก็จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะ ยังไงก็ อย่าลืมติดตามช่องของบีฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยเนาะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่จนเนาะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ให้สุขภาพทุกคนแข็งแรง แล้วก็บีก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนการให้คีโมของบีก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ เพราะว่า คือบีไม่ได้ผ่าตัดใช่ไหมคะ พอให้คีโมลงไป ก้อนเนื้อที่คอมันก็จะยุบนะคะ ยุบเสร็จก็จะมีอาการแค่ว่าเหนื่อยนะคะ ก็จะเป็นเหนื่อยเพลีย แต่ที่สำคัญก็คือผมร่วงแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ก็คือเข็มที่5แล้ว เข็มที่5เขาก็ตั้งสเต็ปไว้ที่8เข็ม แต่ว่า ก็ตอนนี้มาถึง5เข็มแล้วค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้บีด้วยเนาะ ก็เลยอยากจะ คลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็น EP ที่11นะคะ จะมาคุยกับเพื่อนๆ ว่า รู้สึกยังไงตอนที่ ยังไงดี รู้สึกยังไงตอนที่ จะได้รับคีโม เพราะว่ามันก็ น่ากลัวอยู่นะคะ น่ากลัวเราก็สองจิตสองใจเนาะคิดดู ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะไรอย่างนี้ แต่ก็โอเคค่ะ ก็สรุปแล้วก็ผ่านมาได้แล้ว ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ก็ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ